เมื่อนึกถึงภาพที่มัน อุจจาตา ขอบคุณค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งพระยาภิรมย์สมบัติ โรงเรียนอุบลราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง ขอให้ผู้ชมทั่วประเทศช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ณ เทือกเขาบรรทัด ดินแดนเมืองพัทลุงปักษ์ใต้ บ่เราผู้สากาย เราอาศัยป่าใหญ่มานาน มีเธอเป็นชายที่รัก สุขใจนะความรักของฉัน ครอบครัวเคยชื่นหวาน แต่เธอนั้นดันนอกใจ มันเจ็บบาดลึก เมื่อนึกถึงภาพที่มันอุ จากตา ใหญ่เธอกล้าทำกัน ไม่มีเวลากินข้าวกับเมียกับลูก แต่แอบไปมีความสุขกับเขาคนนั้น ต่อมาคงไม่ต้องเดา เธอกับเขาจะทำอะไรกัน ขึ้นสวรรค์ตอนฉันร้อนรน ดังในอเวจี แค้นฉันแค้นแฟน นอกใจ ผู้หญิง ก็ร้าย ผู้ชายก็เลวอย่างนี้ ความโกรธความเกลียดก็คอยกดดัน ให้ฉันทำเรื่องไม่ดี มีไหมมือปืนแถวนี้ ที่จะรับงาน จ้างไม่ยิงให้ตาย ฉันต้องจ่ายมันสักกี่บาท ไอ้นั่นหนึ่งนัด นางชู้หนึ่งนัด ที่บังอาจมาตีท้ายครัว ไม่ลงมือเองเพราะเกรงจะเปื้อนเลือดพวกคนชั่ว คนช้ำมันเจ็บสังเก็บไม่กลัว คนชั่วต้องโดนแบบนี้ แค้นฉันแค้น แค้นฉันแค้นแฟนนอกใจ ผู้หญิง ก็ร้าย ผู้ชายก็เลวอย่างนี้ ความโกรธความเกลียดก็คอยกดดัน ให้ฉันทำเรื่องไม่ดี มีไหมมือปืนแถวนี้ ที่จะรับงาน ว่ามีไหมมือปืนแถวนี้ เออ มีไหม มีไหม จ้างไปยิงให้ตาย ฉันต้องจ่ายมันสักกี่บาท ไอ้นั่นหนึ่งนัดนางชูหนึ่งนัด ที่บังอาจมาตีท้ายครัว ไม่ลงมือเองเพราะเกรงจะเปื้อนเลือดพวกคนชั่ว คนช้ำมันเจ็บสังเก็บไม่กลัว คนชั่วต้องโดนแบบนี้ หยุด ปล่อยมันไป นี่ความเป็นไปมันทำไม่ได้ คงทำไม่ถูก เมื่อมองแลหน้าของคนเป็นลูก ถ้าฉันติดคุกแล้วพ่อโยกับใคร ปล่อยให้มันรัก รักกันจนตาย อยากเอาเธอก็เอาไป ชาตินี้ชาติไหน อย่าได้พบกันอีกเลย ชาตินี้ชาติไหน อย่าได้พบกันอีกเลย
โอ้โห
โอ้ หรอยมากแม่
สุดยอดมาก
โอ้โห
พี่ปอครับ ตอนแรกผมนึกว่าดูวิ